ครับต้องบอกทีมแมส
ไป เจอกันหลังรีเจอกันหลังรีรีบเข้ามานะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคุยที่สภานะ
เหลือผู้เล่นเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือน้อยลงทุกทีครับไดมอนด์เฮดมาเข้มจริงๆฮะ
รีบเข้านะรีบเข้านะหลังรีต้องไปคุยสภานะ
โอ้โหนึกภาพนะถ้าสมมติถ้าจับคร่าวๆนะว่าวซิกที่ซิก เจอ MKK เนาะ
อืม
ไดมอนด์เฮดเจอ ไฮเปอร์ทาวโอ้โห
ครับ
พรุ่งนี้ เดือดมากแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ครับ
มารอดูครับผมว่าไดมอนด์เฮดจะปิดสกอร์และเข้าสู่ต่อไปได้หรือเป็นทีมแมสครับ ที่เดือดและพลิกเกมกลับมาได้คุณผู้ชมครับตอนนี้บอกเลยว่า
อ่า
ถึงแม้จะเหลือ5ทีแต่บอกเลยว่าลูกเกมมันเป็นของไดมอนด์เฮดไปแล้วครับผู้ชมครับตอนนี้ครับผมโอ้โห
ผมครับ
มาดูครับผู้ชมฮะ
โอ้ดูเหมือนว่า
ดูครับ
ผมไม่แน่ใจว่าทีมแม็กนี่คือยังไม่ตื่นหรือเปล่า นะ
นั่นนะสิฮะไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณผู้ชม
โอ้ ครับ ไงฮะเขาจะเป็น step เดียวกับไรรักหรือเปล่าครับเสียในช่วงต้น
เอาแล้วมาแล้วครับ สเก็ตแลนด์ครับว่าวครับเมื่อกี้ฮะหมวกสีขาวครับเมื่อกี้
นะได้ในช่วงไหลครับ อ้าวยังไงครับมีมือปืนโอ้เหมือนสเก็ตแลนด์จะตกไกลๆหรือเปล่า
ครับ
นะครับนี่ฮะมือนี่ฮะนี่ฮะสเก็ตแลนด์ครับนี่เลยฮะ
โอ้โหตี โอ้โหหมวกขาวกลับหลังเนี่ยนะครับเขาเองฮะสเก็ตแลนด์นะครับโอ้โห
ขาวกับหลังด้วยครับ
ต้องครับ
ไปแบบเก๋าๆเลยครับยุคสมัยตะก่อนครับยุคอิวสลิกฮะ
MKK ผลเป็นไงบ้างครับชนะครับผ่านเข้ารอบต่อไปครับรอบ semi-final ครับผู้ชมฮะวันพรุ่งนี้ครับผม MKK ชนะนะครับ
นี่พี่โก ถ้าอย่างนี้นี่มังคีคิงเจอกับซิกซิกก่อนเลยเหรอครับวันพรุ่งนี้
ว่าไงครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทางทีมงาน
หรือว่าต้องสุ่มอีกทีหนึ่ง
แล้วสุ่มกันหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆแล้ว3ทีมอ่ะที่จะได้สุ่มแน่นอนก็คือไฮเปอร์ทาวครับ ซีรีซิกครับแล้วก็MKK มังคีคิงครับผมผู้ชมฮะเนาะ คู่นี้เพิ่งเริ่มเหรอครับใช่ครับเพิ่งเริ่มครับตอนนี้ยังไม่มีสกอร์ทางฝั่งไหน
ครับ
ขึ้นนำครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าสกอร์จากรูปเกมในเกมแรกหรือว่าราวที่1นะครับก็คงเป็นไดมอนด์เฮดครับที่ขึ้นนำพอสมควรครับเขาเรียกว่า43 แต้มเยอะไหมเยอะแหละเนาะว้าว
อืมครับผมเยอะนะ
เยอะแหละเยอะครับ ไม้ไดมอนด์เฮดลั่นครับลั่นอันนี้ยอมรับเลยครับไม้ลั่นมากครับผม
อ่า
ไดมอนด์เฮดครับอันนี้โอ้
อ๋อ เออ ในวันพรุ่งนี้ครับ
โอเคครับบ่าว็พูดเลยครับ
ก็จะเป นใครอ่ะพี่โกเอา
บ่าวพูดเลยบ่าวดีกว่าครับบ่าวเลยครับ
เฮ้ยพี่โกดีกว่าผมว่าน่าจะตึงกว่า
โอเคโอเคครับผมสำหรับพรุ่งนี้นะครับการแข่งขัน2 ทุ่มต้องบอกว่าทางทีมงานหลังบ้านจับฉลากจับสายมาแล้วนะคุณผู้ชมฮะเป็นการพบกันระหว่าง66 by Hyper Town vs
โอ้ย
Monkey King ในเวลา2 ทุ่มครับคุณผู้ชมฮะและ Hyper Town นะครับจะเจอกับทีมที่ชนะในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นทีมแมสหรือ Diamond Head จะเข้าไปเจอใครชนะจะเข้าไปเจอ Hyper Town ครับบอกเลยว่าน่าดูมากๆครับพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมฮะและพรุ่งนี้จะมีเพียง2คู่เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ
อืม ครับผม
2คู่แล้วเราต้องการ2คู่4ทีมถูกต้องฮะแล้วเราต้องการแค่2ทีมเท่านั้น
สี่แก๊ง อ่า
ที่จะเข้าไปแข่งในรอบ grand final ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
หวังเจี๊ยบอยู่เจี้ยง
เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับผมใครจะเป็น2ทีมสุดท้ายนะในวันพรุ่งนี้
ครับ ครับผมโอ้เราบอกเราดำเนินรายการมาตั้งแต่32ทีมเนาะว้าวจนมาถึงตรงนี้ก็บอกเลยว่ายาวนานครับตลอดเดือนกุมภาพันธ์แต่บอกเลยว่า
ครับ ตลอด
สนุกแน่นอนนะครับ ตลอดขออภัยครับ
อ๋อตลอดครับ
ลิ้นบานกับลิ้นเปี้ยน้องชาย
นั่นแหละครับผมแกก็ช่วงนี้กินเหล้าบ่อยครับพี่โกเราฮะ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มีกินเหล้านะครับผมไม่พอดีเป็นคนไม่กินเหล้าครับว่าว
เป็นสูบกัญชาครับผมชอบดูดกัญชา
โอ้ไม่ใช่ครับอันนั้นไม่โอ้โหหนักเลยครับน้องว่าวฮะอันนั้นไม่มีนะครับผมไม่มีครับ
โอ้ยดับเบิลเฮดกดไป 64 เลยเหรอวะ
ไม่มีนะครับผม
ชนะแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวไฟครับ
ไม่มีนะครับ จะมีแค่แบบ
อัด
อดนิดหน่อยบุหรี่นิดหน่อยครับว่าวไม่มีอะไรมากกว่านะครับ
เฮ้ย
จะเลยเหนือกว่านั้นเนาะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
แค่ผงขาวอะครับไม่มีอะไรหรอ
กินเบียร์เป็นกระสายนิดหน่อยครับผมให้เรือสูบทรงสูบฉีดมีบ้างครับบอกมีบ้างครับ
เต็มที่กับเบียร์กับผงขาวอะเนาะ
ผงขาวที่ไม่มีแล้วคุณผู้ชมฮะไม่มีนะครับ
ไม่มีเนาะ
โอ้
ตัวนะ
ชัวร์ฮะชัวร์เลยครับอันนี้โอ้ชัวร์กับผงเขียวอีกครับเมื่อกี้ฮะไม่มีครับ
เอาแค่ผงเขียวก็พอ
ผงเขียวก็ไม่มีเลยเหมือนกันครับไม่มีครับ
ผงเขียวหมายถึงว่าไอ้พวกผงยาผงไทยไง
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ยา
แค่นั้นก็พอแล้วดมบ่อยๆก็พอแล้ว
ใช่ครับเป็นพวกผงไทยอะไรอย่างเงี้ยครับนี่โอ้โหมาเตะศพอย่างนี้ฮะ
ดมผงขาวนั้น วุ่นเลยนะ
วุ่นเลยครับว้าวุ่นเลยครับผงขาวเนี่ยครับ
ครับ เอ้าโห้ย
เฮ้ยแล้วเฟนดี้โอ้โห เข้มจริงๆครับเฟนดี้ฮะ
ยิบหัวไปได้ โดนบินเบรกครับตัวสตันไปทีหนึ่งชั่วชนะชั่วขวะชั่วจังหวะครับขออภัย
จับฉลากต้องให้ผู้เล่นเห็นด้วยอ๋อมันไม่ใช่การจับฉลากครับมันเป็นสายที่รันมาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกครับผู้ชมฮะผมเข้าใจผิดไปว่ามันไม่ใช่การจับฉลากครับมันเป็นสายของทีมที่ นึกออกไหมว่าสายบนแข่งมาใช่ไหมจนมาเป็นตรงนี้เหลือแล้วก็ใครเขารอบก็เข้าไปเจอเรื่อยนึกออกไหมครับคุณผู้ชมฮะ
อ๋อก็คือมันไม่ได้จับตั้งแต่มันจับมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
ใช่จับมาตั้งแต่แรกถูกต้องครับอันนี้มันเป็นเหมือนกับสายบนกับสายล่างครับเข้ามาบรรจบกันจนเป็นโค้งสุดท้ายอะว่าวนึกออกใช่ไหม
ครับผมสุดท้ายต้องมาเจอกัน
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับผม
นี่ครับแซนแวนครับแซนหวานครับ
อุ้ย แสนหวานครับยังไงโอ้ยไม่ตายครับชีเพชรหลบไปได้ก่อนครับผู้ชมฮะและมี
โอ้ย
แผบออกมาตีอุ้ยไม่แตกครับผู้ชมฮะยกมาแสนหวาน
นี่ไงโอ้ ยหัวแข็งเป๊ก แข็งเป๊ก
หันมาตีแข็งเป๊กเลยครับแสนหวานฮะตรงนี้ฮะโอ้โห
เอ้าเจอไม้วิชา เจอวิชา
แล้ว สเก็ตแลนด์ดินแดนมาเอ้ย สเก็ตแลนด์เอ็กฮักทาวครับ
สเก็ตแลนด์ ธรรมดาครับผมใช่ครับ นะผมว่าแล้ว
ว่าวครับ
เอกใจตั้งแต่ไหนแล้ว
ว่าวเป็นคนพูดว่าวเป็นคนพูดครับว่าวชอบพูดครับคำนี้ผมติดจากว่าวมาครับคนดูครับ
อืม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 
ครับผม
ถ้าพี่เกตมาดูก็ย้อนหลังก็ว่าวนะครับชอบพูดคำนี้ครับพี่เกตเนาะโอ้โห
อืม อื
โหสั่งตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยครับบอกแค่นี้
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับผม
อ้าวเฮ้ยแล้วยังไง30วินาทีสุดท้ายไดมอนด์เฮด84แต้มปิดตัวชุบแซนหวานได้ไหม
ครับ ยังไม่ได้ครับเหมือนจะเล่นสบายๆแล้วคุณผู้ชมฮะสำหรับทาง เดมอนเฮดครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่ายังไงแต้มก็ขาดพอสมควรครับว่าวครับตรงนี้ครับ
ไม่ทันแล้วอ๋อนี่ไงนี่ฮะเขามีมาแล้วนี่คู่สายครับที่
แต่คู่สายมีให้ดูนะครับว่าเป็นทีมไหนมาจากตรงไหนนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
กว่ามาประสบเจอกัน
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะ
อ้าว
และ ครับผมและเรียบร้อยครับชัยชนะในเกมแรกตกเป็นทางฝั่งของ
ไดมอนด์ เฮ
เฮ ดโอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมฮะมาครับลุ้นในเกมที่2กันอย่างต่อเนื่องครับผมบอกเลยว่าคู่สุดท้ายนี่ เราต้องการ1ทีมเท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมสหรือว่าทีมไดมอนด์เฮดครับเข้าไปเจอกับทางไฮเปอร์ทาวน์ในรอบ semi-final ครับคุณผู้ชมมาครับลุยครับผม
ครับโอ้โหมือปืนครับสเก็ตแลนด์ แดนเหนือครับเสือใต้
แต่อาฮะเหมือนอยากพูดนะเมื่อกี้อยากพูดหรือเปล่าครับเมื่อกี้
<laughs>
แดนเหนือคืออะไรครับ
แดนเหนือก็คือ เก่งทุกภาคครับผมเก่งทุกภาคเหนือไม่ว่าจะเองจะอยู่ภาคกลางภาคใต้คือเก่งทุกภาคแต่ว่ายกมาภาคนี้คือภาคเหนือครับ
ครับ
ไปครับ นี่ครับสเก็ตครับ ไปครับ ลูก airdrop ตรงกลางครับไดมอนด์เฮดเก็บได้ครับขึ้นนำเลยไปก่อน5-0ครับผู้ชมครับไดมอนด์เฮดโอ้โหและสกอร์ kill feed มาอย่างต่อเนื่องเป็น7-1ครับดีแมทคืนสวนได้เหมือนกันเป็น1แต้มแล้วยังไง
ถูกต้องครับ
9-1 ไดมอนด์เฮดได้มาเหมือนกันออนไฟต่อเนื่องปัดต่อมาแล้วถีบมาได้ยังไงตามศพเพื่อนครับโอ้โหดึงศพฝั่งตรงข้ามกลับมาเอามากักก่อนหันหลังกลับมาแล้วโอ้โหเล็งไม่รู้เล็งอะไรนะฮะอันนี้
ครับผม
ได้ศพมาแล้วครับ
แล้วแซนหวานตรงนี้ครับโอ้โหแล้วปลาโอ้ยแล้วอุ้ยแล้วรีเฟกครับบักมี่เมื่อกี้พยายามไปตามมาเอาเพื่อนคุณผู้ชมฮะโอ้โห
โอ้โห
มาไวเอาตรงนี้แซนหวานแล้วบอกว่าโอ้โหเหมือนตัวแบกวงไฟตรงนี้แซนนะครับวันนี้วัดกันครับโอ้โหโดนสิงมาตรงนี้
มาแบบนี้
โอ้โหเปิดมาดับเบิลเฮ
ได้ครับ
มาวินนะ
ดสกอร์นำจัด
ทางค่ายมวยครับอ้าวยังไง ขวานโอ้โหโดนไป3ที4ทีและ5ทีลุกได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆจังหวะแบบนี้ยังไง สิงหาลาสัตว์ ไม้หมดครับ โอ้โหนะฮะมือปืนก็ยังเบรกไว้ได้ครับจากทีมแมสครับ ได้เสร็จปุ๊บกลับเข้าวงไฟเลยครับเพราะว่าวงนอกในปล่อยให้มือปืนเขาคุยกันครับ
ครับ
โปโลครับเก็บทางด้านของคุณพงไปฮะ
ต้องครับ
แล้วโอ้โหแล้วเก็บ double kill ไปด้วยครับสำหรับโปโล ประกอบนี่ไปเลยครับผมหลัก2เลขแล้วครับ 21-7 ครับ
ต้องครับ ต่อ และดอกวงนอกเกิดอีกครั้งครับมันก็บอกครับตรงนี้ฮะบอกเลยถ้าไดมอนด์เฮดยิ่งได้อีก3แต้มบอกเลยว่าจะทิ้งห่างไปเรื่อยคุณผู้ชมและทีมแม้ตรงนี้โดนมีซอยอยู่ไงครับผมบุ๊กลินฮะ บุ๊กลินเอ็กฮักทาวครับตรงนี้ยังไงครับหาจังหวะในการอันนี้ครับ
ไป เพื่อนไปก่อนครับโอ้โหเห็นละมือปืนอย่างสเก็ตครับผมถือไว้เลยครับ
ครับ
พยายามจะมาไล่ตามศพหรือเปล่าพยายามดูบล็อกรอบๆครับผมแอคแท็กออลาวครับนี่ฮะเจอพอดีครับ แล้วยังไงกระโดดมาแบบนี้โอ้ยกระโดดทันอยู่สำหรับทีมแมสเหลือเพียง4ชีวิตเท่านั้นอ้าวจะหามเพื่อนกลับสู่โรงพยาบาลได้หรือไม่โอ้ยโดนดึงศพออกไปก่อนแล้วยังไงครับ 4 kill 4 kill 4 ชีวิต
ครับ
4 อะไร
ได้ไหมอุ้ย
แล้วเหลือ 3แล้วเหลือ 1เฮ้ยคนไหน
4 2 1 อยู่ไหนฮะอีกคิวหนึ่งตากล้อง
ตากล้อง ด่วน
จับไปดูได้ไหมฮะ
ด่วน
โอ้โหดับเบิลเฮดกดขาดเลยว่ะ
หนึ่งเท่านั้นอยู่โอ้โหรถสีแดงครับคันนั้นหรือเปล่าฮะว่าวไปแล้วฮะ
ก็นั่นน่ะขับรถอยู่นะขับรถอยู่ ผมว่าใช่ ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
อาร์ตี้ไว้ไฮครับตรงนี้
ไปแล้ว
โอ้มาแล้วครับว่าวโอ้ยไปเลี้ยวนี่ฮะคุณผู้ชม
ไปแล้วไปแล้ว ไปไหมคนรอสำอายไปบอ
ไปมาอ่ะนอกบอ
มักบอ มาไหมน้องบ่าวเอามาน้องมา
มาน้องมา
เป็นพันยาของพี่ได้ไหมโอ้ยโดนตาม
โอ้โหแล้วไดมอนด์เฮดครับว้าวดูนะครับว่าความโหดร้ายของไดมอนด์เฮดนะครับอย่างที่รู้ครับเขาเป็นแก๊งที่เชี่ยวชาญการเล่น story roleplay อยู่แล้วครับตรงนี้ฮะโอ้โหเห็นแล้วอย่างนี้แล้วยังไงครับความแบบนี้เป้งโอ้โห
ครับ กัดไม่ปล่อย เอา โอ้ยจะเกิดแล้วเอ้ยมีคนเกิดแล้ว
และ2 คนนะผู้ชมฮะเกิดที่บ้านแล้วอีก1คนครับผมถ้าได้ตรงนี้1คนแล้วสเก็ตแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ไม่ปล่อยให้รอดแน่นอนครับโอ้โหหมวกสีขาวความคมของเขาที่เป็นเลิศครับถ้าเรื่องอื่นเรื่องอาวุธผมอื่นผมไม่แน่ใจแต่เรื่องมือปืนที่เขาที่สุดครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ มาแน่เลย
โอ้แต่3คนเริ่มทยอยเกิดแล้วครับว่าวฮะตรงนี้ฮะ
โอ้ยบีก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทีมแมสนะอย่างอาร์ตี้นะครับผมยื้อให้เพื่อนได้นะครับ
โอ้โห ไอ้ฮะ
ตัดโดนกดมาถึง 5
ไม่งั้นก็ไปไวเลยครับว่าวครับเมื่อกี้
กดไปถึง5เมื่อสักครู่ครับก็
ครับ
เอาตัวรอดมาได้อยู่ครับก็ถือว่า รอดเป็นยอดดีครับรอดไปได้ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ผมมาซ้ำแล้วตรงนี้ฮะอ้าวซ้ำเอาชัวร์ไปเลยคุณผู้ชมตรงนี้ครับ
มาซ้ำอย่างเดียวนะอย่ามาน้องมานะ ไม่งั้นเดี๋ยวได้ร้องอีกครับ
เดี๋ยวมาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหมเนาะ
นั่นแหละพี่อย่าไปขึ้นรถไฟอีกนะวุ่นวายเลยเด้
ไล่ไปไล่ไปเลยไล่ติด
ไปขึ้นบางกอกเลยถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกจะไปบางกอกเธอไปบักจำไปเด้อไปมาละน้องไปมาไปมาละน้องพี่ไปได้ไปกองพี่จะพาไปเที่ยวรับน้องคนเดียวพี่มาคิดเสียวไข่ในหมอในหมอแน่งมันทำไมนั่นดินนาเน่นนาถิ่นแนง
เอ๊ะ
คือเดียวก็พอครับเห็นไหมบอกว่าจะไม่ร้อง
มันก็ร้องจนได้เนาะมันก็ต้องต่อให้ร้องแล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วคู่หูเราถูกไหมว่าถูกปะล่ะ
ไหลเลยทีนี้
มีบ้าง นี่ขนาดเพลงสูตรมาบอกไม่ได้มานะถือว่าไม่อยากแกล้งเบานะ
ครับ โอ้ถ้าเพลงนั้นมาแล้วก็ยาวเลยทีนี้
ยังจำเนื้อร้องได้ไหมครับเพลงสูตรตัวเองจำได้อยู่ไหมครับ
ยังจำได้ดีบุหรี่ที่สูบเพราะใครจำได้ครับผมเพลง แต่เพลงไหนนะฮะ
ของแท้แท้ว่า
กูละของจริงกูละของแท้มึงอยากโดนสนตีนกูแน่ๆกูจะถีบแท้กูจะถีบแน่มึงโดนตีนถีบหน้าเขาแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของจริงของจริงมึงดูไว้
เฮ้เฮ้ เฮ้
ข้างจริงไม่เหลามึงก็ดูทั่วมึงจะถีบหน้ามึงมึงยังมันรั่วกะโขนกระโถกโดนกระแทกกับถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงไปกระแทก
เออ เออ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 
ฟันหนามึงก็ลุดไปกระแทกฟันหยามึงก็โยกไปกระแทกกระเชาะละกระเชาะละกระแทกกระโถกกระทากระโถกกระแทก
โอ้โห
โอ้ โห เฮ้ยอย่าชมบ่อยได้ไหม
โอเคว้าวแม่ก็ลองดูว่ายังจำได้อยู่ไหมครับโอ้โหแล้วมีคนมาพิมพ์นะสายแหลมไม่ใช่ครับสายร้องเอ้ยสายฟ้าครับผมสวัสดีครับ
ฮะ
FC แว่นโขกับว่าวหัวลูกชิ้นครับ
ฮะ หัวอะไรนะ
สวัสดีครับสายฟ้าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องฟ้าสวัสดีครับ
หัวลูกชิ้นเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับไงก็วันนี้เหมือนกับทางสายฟ้าเขาจะไปเชียร์ทาง ดับเบิลเฮดเอ็กฮักทาวนะครับ
ครับผม ใช่ เชียร์แล้ว
มาเชียร์มาเชียร์มาเชียร์
ปกตินี่เขาจะแวบนะแต่วันนี้เขามาจริงครับ
วันนี้ไม่ได้บทดีเป็นสายแว้วันนี้มาจริง
<laughs> สายล้อมเมืองดาวฝนไม่ตกนะฟ้าร้อง
เป็นสายฟ้าเนี่ยดีนะฮะนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้า
อย่า
เป็นสายอื่นมาเดี๋ยวจะเป็นสายอื่นเอา
มียังไงบ้างครับมีสายไหนบ้างให้เลือกไหมครับรับชมมีไหมฮะ
มีเอาตั้งแต่แรกเลยไหมฮะ
ตั้งแต่แรกเลยครับ
มานั่งดูคนพากย์สุดหล่อจากซากุระ
ครับสายไฟครับผม
สายไฟอ่ะสายไฟพอเข้าใจอยู่ครับมีสายอื่นไหมครับ
ครับ สายบันเทิง
สายบันเทิงมีอะไรอีกไหมครับ
มีของที่เขาชอบเลยนะมีของเขาชอบเลยนะ
อืม
สายเขียว และสุดท้ายครับสายสุดท้ายครับ
สายร้อง
สายร้อง
มีเหรอครับสายร้องผมว่ามันไม่น่ามีนะสายร้อง
จริงๆแล้วมีครับเหมือนพี่โกเป็นคนเริ่มพูดหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันสายร้อง
มานั่งดูคนพากย์สุดหล่อจากซากุระและเลิฟครับโอ้โห แหมฟ้าก็ แน่แน่แน่
นั่นแหละโอ้โห จะว่าไปเมืองนั้นเขาก็มาแรงนะเมืองอะไรนะพี่โกอะไร นะ
ฮักทาวฮักทาวครับฮักทาว
กอด ฮักทาวนะครับผม
ไม่เขาสายฟ้าเขาเคยมีอันนี้เรื่องนี้ไงว่าแบบว่าสายฟ้าชอบโอบกอดเวลา
ในวันที่อากาศเป็นไง
โอบกอดสายฟ้า อะไรเอาเนี่ยอากาศหนาว
<laughs> อ๋อก็เลยชื่อนี้เลยฮักทาว
ต้องครับนักพากย์ชื่ออะไรครับโอ้สวัสดีครับเป็กกี้พีเตอร์เฟลสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ
พี่โนเนมไม่ค่อยมีชื่อหรอครับสู้น้องเปียกเป็กกี้ไม่ได้หรอกครับผม
โอ้โห
ใช่ครับน้องเปียกอาจจะไม่รู้จักครับ
มียันในข่าวอ่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ลูกชิ้นไม่มีครับไม่มีฮะ
แล้วลูก ชิ้นมีไหมครับเฮียว่าวมีไหมครับลูกชิ้น
ไม่มีครับผมไม่มีครับลูกชิ้นนี่ถ้าจะมีก็ต้องไปติดต่อคุณครูไพบูลย์อย่างเดียวครับเพราะว่าแกขายอยู่
โอ้โห ครับผมอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าอาจจะมีนอกลู่นอกทางนอกเรื่องบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้สกอร์ไดมอนด์เฮดนะครับผมบอกเลยว่าแกมาเข้มจริงว่าวสีน้ำเงินดูแกเล่นดิ
ครับ
โอ้โหทีมแมสต้องบอกว่าไม่ได้หมูนะที่เข้าสู่รอบนี้แต่บอกเลยว่าไดมอนด์เฮดของเฮียสเก็ตแลนด์เขานี่เข้มมากครับผมเนาะ
ค่อนข้างรัดกุม ครับผม
เข้มมากๆครับเข้มมากๆครับ
อ๋อ ครับ
ว้าวครับจัดการเลยครับ
ครับก็ฝากผู้ชมด้วยนะครับผมในวันรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับเป็นรอบของ semi-final ครับผม
ครับผม
กับรอบชิงครับซึ่งเราจะมีการแจกโค้ดนะให้กับผู้ชมได้กรอกใครไวใครได้นะครับผมและรู้ไหมเราแจกอะไร
ครับผมแจกเลยฮะ
แฟชั่นสุดน่ารักพรุ่งนี้
นั่นแน่
อย่าพลาด
สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Star Community นะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าใครที่ยัง เล่นเดิมพันอยู่สตาร์หรือว่ามา relax zone ที่แบบเข้ามาพูดคุยกันอยู่ที่สตาร์นะครับผู้ชมฮะบอกเลยนะครับว่ามีแฟชั่นนี่เขามีแต่คนถามนะอุ้ยเฮียมาจากไหนนะครับอุ้ยน้องพี่มาจากไหนครับอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้มารอรับเลยครับผมแจกโค้ดในไลฟ์เลยครับผู้ชมครับ
ครับแจกหนักจัดเต็มถ้าเค็มเดี๋ยวบอกกันอีกทีหนึ่ง
รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจครับผู้ชมฮะบางอย่างครับผู้ชมครับ
ถูกต้องถูกต้อง นี่ครับก็ยังไงกลับมาที่เกมครับ30วิสุดท้ายครับผม ฝากเฮียโกครับอย่าลืมมาขึ้นของด้วยนะครับผมเดี๋ยวของจะเสียครับ
ครับผมไงของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับผู้ชมฮะนะครับ
ได้ล็อกอินหรือยังได้เข้าไปบ้างยัง
ไม่ได้เข้าเลยครับไม่ว่างเลยครับว่าวตอนนี้ครับ
กันนะยังไม่ได้เข้าครับเดี๋ยวว่าจะไปเข้าเหมือนกันครับ
FC นักพากย์ค่ะโอ
โอ้โห้
มาน้องมาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหม
มาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไฟไหลไฟไหลขึ้นบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกจากไปบางกอกจะไปประจำเด้อ
เอ๊ไปมาโอ้โหและผู้ชนะในเกมที่2ตกเป็นฝั่งของทีม
ไดมอนด์
เฮ้ โอ้โหพูดถึงไดมอนด์เฮดเขาต้องมานะครับสำหรับน้องซีลีนเพสเซลนะครับลูกสาวมักกะเหว่าเหล่าซือตือโป๊กายหัวแดงแลนกากีนังครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
โดนกูอีกแล้ว
สวัสดีน้องซีลีนด้วยนะครับผม
โดนกูจนได้
โอ้โดนจนได้คืออะไรครับว่าวนี่ลูกสาวมักกะเหว่ามาหาถึงในกลางไลฟ์เลยนะครับผมไลฟ์สดเลยนะครับ
อ่ะ ไม่คือผมว่าคุณผู้ชมน่าจะดูออกนะว่าเวลาคนพูดจริงกับคนแซะมันเป็นประมาณไหนนะ
ผมไม่ได้แซะผมไม่ได้แซะ
เหมือนแซะเลยอ่ะ
ผมไม่ได้แซะนะคุณผู้ชมฮะพ่อหวังลูกนี่ผมไม่รู้นะครับอันนี้ว่าวพูดมา
โอ้ไม่มีครับ
อันนี้น้องฟ้าพูดมาแล้ว
ไม่มีแน่นอนฮะ นี่ฮะก็ว่าจะมีโอกาสเนี่ยกำลังหาจังหวะอยู่ครับ fitting ลูกชีวิตจริงครับผมคิดไว้ในแผนแล้ว
ได้ข่าว มีหลายคนเหรอครับไม่ได้ข่าวมีคนเดียวไม่ใช่เหรอรักที่สุดหัวแก้วหัวแหวนก็ต้องซีลีนเหรอครับเนาะลูกคนแรกของว่าวใช่ไหมซีลีนเนี่ย
รักทุกคนอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่คนแรกแต่ว่ารักทุกคนครับผม
โอเคครับ
เห็นไหมคืออันเนี้ยแถวบ้านคือถ้าอยู่ในลำปางในละแวกภาคเหนือนี่เขาเรียกแซกนะ
อ๋อครับผมไม่ได้คนภาคเหนือผมเลยไม่ได้แซะเนาะคนดู
นั่นแหละนะอันเนี้ยคือพี่จริงแล้วใครไม่รู้นะผมบอกนะพี่โกแกเนี่ยอยู่ภาคเหนือนะบ้านเกิดแกเนี่ยนะครับ ลูกก็หวังพ่อเหมือนกันเว้ย
ไอ้คน เสมอกลาง 1-1 ก็คืออะไรครับสายฟ้าโอ
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอก
้ ไม่รู้ครับแต่น้องเบาเห็นชอบแบบไปหาลูกสอน ABC ใครอันนี้ไม่รู้นะคนดูครับไม่รู้ว่าคนดูเคยเห็นไหมนะครับพวกคลิปสอน ABC ของน้องว่าวนะครับผู้ชมฮะสมัยที่เป็นยุคโชคโชน
อันนั้น
เชียดับเบิลเฮดกดพังจัดเลยว่ะ ดูมุมพี่เกตดิ บอกพี่เกตมันปิดเสียงมันปิดเสียงเล่นพี่เกตมันปิดเสียงเล่นคนดู
เกมกับเกมไหมผมว่า
เรากลับมาดูใน
สวัสดี ครับสวัสดีทุกคนครับ
Back to Game ดีกว่าตอนนี้ 14-7 ครับประเทศขึ้นนำอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะ
บอลเอกฮักทาวหดไปติพังคู่ชิงถ้าเป็น DMH vs MK น่าจะมัน
บอกเลยว่า AirDrop เมื่อกี้ก็เอาจริงๆครับสารภาพตามตรงไม่ได้มองครับเมื่อกี้อ่านแชทเล่น
กด กูบอกนะดับเบิลเฮดกดพังจริงนะไอ้เหี้ยเปิดเนี่ยเปิดมาไม่ถึง2 นาทีกดสกอร์นำเกินครึ่งแล้วอะกดพังจริงนะกูบอกให้นะ ดับเบิลเฮดกดพังจริงนะ กดแบบไม่ให้หายใจอ่ะไอ้เหี้ยกดพังอ่ะ
จะให้ผมอะก่อนรายการผมขออนุญาตขั้นผู้ชมนิดนึงนะก่อนรายการจะเริ่มฮัลโหล
อ่ะ
เป่าวันนี้มีดับเบิลเฮดนะถ้าเจอสเก็ตแลนด์ พี่ขอสุดๆนะสเก็ตแลนด์สเก็ตแลนด์แดนมัสจันสเก็ตแลนด์แดนมัสจันขอพูดเรื่อยๆ
ไม่
พูด ไม่ต้องหยุด
มีนะคุณผู้ชมครับไม่มีนะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นเรื่องจริงผมขอให้ <laughs> ไม่มีนะครับผมไม่อยากเขาเรียกว่าผมเป็นคนแบบว่าเชื่อเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยแบบว่าอยากจะแบบว่าพูดแบบว่าเอ้ยขอให้ตัวเองเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมไม่ค่อยผมเชื่อเรื่องจริงผมเป็นคนแบบว่าเชื่อครับแต่ว่า
อย่างว่าหลักฐานมันไม่ได้มีมันพูดไม่ได้หรอกนะคนตายอ่ะคนตายพูดไม่ได้ไงแต่นี่คือผมยังไม่ตายไง
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ผมเปล่านะ
คือผมยังไม่ตายแต่ผมไม่มีหลักฐานนั่นเอง
อ่ะ นั่นแหละผมก็ไม่เคยพูดเลยครับแต่แล้วขั้นมา
ก็ได้บอกไปแล้ว
tie-in นิดนึงครับผู้ชมฮะหลังบ้านได้บอกมาอีกทีครับว่าเมื่อกี้ semi-final เราแจกอะไรนะ
โค้ด
แฟชั่น
แฟชั่น
แจกโค้ดรอบแฟชั่นนะครับแต่ส่วนรอบชิงนะจะแจกโค้ดสุดพิเศษแจก skin อาวุธใครที่อยากได้งานฟรีนะครับงามผ้าเป็นฉาดนะครับผมบอกเลยว่าแค่มารับชมเอาโค้ดไปเอาโค้ดอบปากเอาโค้ดครับเอาโค้ด
เฮ้ย โค้ด กินโค้กซะแล้ว
CODE โค้ดครับผมเอาโค้ดไปก่อนครับก็ได้
ไปหิวน้ำ
skin สวยๆฟรีๆไปเลยคุณผู้ชมฮะเนาะ โคตรคุ้มนะครับผู้ชมฮะแค่เข้าร่วมแค่มาแบบมาจุ่มไว้แล้วก็รอเนาะผู้ชมครับมาดูเนาะ
ครับผม
คุ้มแน่นอนครับผม
เฮ้ยกูเข้าไวอะนะกู ID 5 ไอ้เหี้ย
เอ้าเมื่อกี้มีช่องแชทถามมามีลูกใหม่แล้วเหรอป้าอันนี้คือไงครับ
<laughs> เดี๋ยวครับพี่คือผมว่าเมื่อกี้ เนี่ยคือคอมเมนต์ก็อย่างที่ว่ากันนะ
ครับ
จะเอากันตรงนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้ก็ถามดูเฉยๆคุณผู้ชมฮะ ต้องบอกว่าน้องซีรีนเขาก็เป็นแชทเขาก็เป็นแชทถูกไหมว่า
จะมาเอากันให้พังอ่ะ
เราทำหน้าที่ในฐานะนักพากย์เราก็ต้องอ่านแชทถูกไหมครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยก็ถาม สารทุกข์สุขดิบอ่านแชทเฉยๆครับแล้วก็ถามว่าวอะไรอย่างนี้ครับ
เอาถามเยอะๆครับถามเยอะๆดีแล้วดีแล้วถามไปฮะ อ้าว ในเกมไหมในเกมไหม
กลับสู่เกมหรือเปล่าเราเข้าเกมนะครับตรงนี้ฮะ
ก่อนที่จะ ควรเข้านานแล้วครับ
ครับผม
โอ้แล้วทีมแมทโอ้โหพี่โกเลยสิ
เอ้ยอีกแล้ว 5 นาทีเลยครับหรือเปล่าครับตรงนี้ฮะ
แล้ว อีกแล้ว
อยู่ไหนกันบ้างครับทีมแมนเหมือนจะขึ้นรถนะว่าวครับรอบนี้ทีมแมนน่าจะ save ตัวผู้เล่นพอสมควรแล้วตรงนี้ฮะไอ้อย่างนี้ก็โอ้โห
โอ้ยมาไกลเลย เราดูไดมอนด์เฮดนะ
โอ้อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ฮะ
อยากเห็นหรือเปล่า
รอ ลีเถอะครับว่าวครับอยู่ตรงนี้ครับหมายถึงว่ารอลีเกิดนะครับตรงนี้ฮะ
ครับ
โอ้ขึ้นเขาด้วยยอดเขาเอเวอเรสต์ครับเขาคิดจะเกาะหรือเปล่าตรงนี้ครับผู้ชมครับโอ้โห
จะเขาเพชรกูดครับตรงนี้
คือมันจะสูงเลยครับคุณผู้ชมฮะ
อันคือเขาไม่เหลือเราแล้วครับ
อาร์ตีไว้ไฮก็ไปแล้วครับผมชินแฟนเดย์ก็ไปแล้วครับผม โฟร์ครับเกิดมาใหม่ครับผู้ชมฮะ
แล้วเกิดแล้ว
โฟร์ my fault ไม่ว่าอะไรเขาบอก my fault แปลว่าอะไรครับ
My fault นี่ fault นี่แปลว่าปกติครับผม fault
Default อะไรอย่างงี้เนาะ
default อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้เฉลยหน่อยฮะ
น่า
คือ my นี่คือเรา
จะใช่ครับลองถามช่องแชทดูครับว่าใช่ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันมั่วลองถามเปล่าดูครับ
fault นี่มันไม่เหมือน default หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันดูเหมือนสะกดเหมือนกันนะ default กับ my fault เนี่ย
ที่บอกว่าโฟร์ฉันปกติ
โอ้ยมันน่าจะ win 100แล้วล่ะพี่เกตอะ แต่มันเฮน่าจะ win 100แล้วแหละคนดูไม่ต้องดูก็รู้ผลแล้ว จริงๆนะรู้ผลแล้ว